ดูช่อใหญ่มากครับ อ๋อ ตรงนี้ มีให้ปีนด้วย ถ่ายรูปเหรอ
เราเด็ดได้อะ
ดูดิช่อใหญ่ๆเลยครับ อินทผลัม
แต่อากาศร้อนมาก
สวนลุงขวัญ บ้านแพ้วครับ สมุทรสาคร เข้าชมฟรีครับ มีน้ำดื่มให้ฟรีนะครับ หรือจะซื้อน้ำอินทผลัมมากินก็ได้นะครับ
น้ำดื่มตรงไหนฟรี
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนอินทผลัมนะครับ สวนลุงขวัญครับ ซึ่งเขาเปิดสวนนะครับ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปชมนะครับ บรรยากาศภายในสวนครับ
อะไรว่าคอ
ก็จะมีทางเดินนะครับ ตามทางนี่ครับ
ไว้รถไหมล่ะร้อนมากเลยอะ
นี่
ไว้ในรถบ่เห็น
เป็นช่อเป็นช่อครับ ตรงนี้น่าจะอยู่อำเภอบ้านแพ้วนะครับสมุทรสาครครับ
เมื่อก่อนต้นเท่านี้เองเนี่ย ใช่ปะเมื่อก่อนเท่านี้
ใช่ ข้ามแม่น้ำท่าจีนมาหน่อยเดียวครับ ข้ามจากกระทุ่มแบนมาสะพานอยู่ข้างหน้านี่ครับ
มันจะเก็บบรรยากาศ เหมือนลูกเขาไม่ค่อยโตอะ
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ชมนะครับ ว่าลูกมันสวยขนาดไหนครับ ช่อใหญ่ๆครับ อันนี้เหมือนเขาแก่แล้วมั้ง เริ่มเหี่ยวแล้ว
ต้นเขาสูงขึ้นเยอะมาก
ใช่เหมือนต้นเขาสูงขึ้นครับ
เมื่อก่อนครึ่งหนึ่ง
เนี่ย
มันเย็นๆไปได้ค่ะพอดีมัน
แต่ช่วงนี้แดดร้อนมาก
นี่ลองกินดูตอนดักดูดิ หวานเจี๊ยบเลย
เหมือนลูกเขาไม่ค่อยโตเท่าไหร่แล้วนะเมื่อก่อนเรามาลูกโต
มันต้นเขาแก่ป่ะ มันลูกก็เลยไม่ค่อยโต
ใช่ไหม
ช่อใหญ่ๆ ช่อนี้น่าจะ10 โลขึ้น แต่ต้นเขาใหญ่มากอ่ะ เหมือนเที่ยวเรามาเที่ยวก่อนต้นมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
ทำไมหวานขนาดนี้ หวาน
สวนลุงขวัญครับ
เองเอาถือไปเลย เดินเองด้วย มาเดินค่ะ
ต้องยืด อ่ะ เนี่ย
มาเที่ยวได้ คนเขาจะสูงมากเลย
เป็นช่อเป็นช่อ ใช่ เหมือน แต่ก่อนต้นมันอยู่ระดับหัวนี่มันสูงขึ้นมากครับ
เนี่ยเมื่อก่อนต้นเท่านี้เอง
มันก็จะมีหลายพันธุ์นะครับ พันธุ์บาฮีมั้งที่สีม่วงๆครับ มันก็จะหวานเป็นพิเศษครับ ต้องยกสูงๆ งั้นไม่ถึง อันนี้เขาห่อไว้ครับ อ๋อ ตรงนี้ มีให้ปีนด้วย ถ่ายรูปนะ สวนลุงขวัญนะ
ไม่เคยเนี่ย จริงนะ ปีนี้ต้นเขาสูงมาก
เดี๋ยวยืดก่อน ดู
ตอนนู้นเราเก็บถึง
ไกลขนาดไหนวะ
เขามาถ่ายเธอมีลูกเต็มต้น เธอถ่ายเขาไม่มี
ก็จะมีป้ายเดินตามทางไปเนี่ยครับ เดี๋ยวปุ้ยปีนขึ้นมาให้ชมครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ
ใบกระปู
อ๋อ เนี่ยดูใกล้ๆครับ ลูกครับ
ต้นเขาสูงมาก
<laughs> ต้องปีนละ
จากต้นเมื่อก่อน เราเด็ดได้อะ
ดูดิช่อใหญ่ๆเลยครับ อินทผลัม
แต่อากาศร้อนมาก
สวนลุงขวัญ บ้านแพ้วครับ สมุทรสาคร เข้าชมฟรีครับ มีน้ำดื่มให้ฟรีนะครับ หรือจะซื้อน้ำอินทผลัมมากินก็ได้นะครับ
น้ำดื่มตรงไหนฟรี
ข้างหน้าไง เดี๋ยวลงก่อน
หนูก็ไม่ค่อยติดลูกอะ
หรือว่ามันร้อนมา นี่เป็นต้นเล็กมันนะ ต้นพันธุ์ ต้นอินทผลัมครับ เดี๋ยวนี้ปลูกง่ายนะ ปลูกที่ไหนก็ขึ้น
สูงเร็วมากเลย 2-3 ปีเอง ดูต้นเขา ไม่ได้ไปไหนก็มาเที่ยวได้ เดี๋ยวมันจะ ไป มาต้นนั้นเมื่อก่อนอะถึงพื้นเลย นี่สูงมาก
ต้นใหญ่มากเดี๋ยวนี้
ใช่เมื่อก่อนเตี้ย
เหมือนลูกเขาไม่ค่อยดกนะ หรือว่ามันแรง แต่แดดแรงมากวันนี้
ลูกมันอยู่สูงไง มันเลยแบบ
เก็บบรรยากาศให้ชมแล้วกันนะครับ
มาเย็นๆหน่อยเนาะ
ใช่แดดแรงมากเลย
เอาตรงนี้
อ๋อตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำท่าจีน ตรงนี้วัดอะไรอะวัดใหญ่มากเลย น้ำลงเยอะเลย เดี๋ยวไปดูต้นนี้ที่ออกลูกเยอะ
เมื่อก่อนต้นนี้อยู่กับพื้นนะ
ๆใช่ อันนี้ลูกใหญ่มากเลยเหมือนเขาแก่ปะเขาจะร่วงแล้ว
ลูกเขาไม่ค่อยดกเท่าไหร่เลยเนาะ เมื่อก่อนดกมากอะ
นี่
ดูดิ
อันนี้อย่าเด็ดหนูนะ
เนี่ยลูกแบบนี้หวานนะเนาะที่แปลก
ช่อนี้ใหญ่มากเลยเนี่ย สวนอินทผลัมสวนลุงขวัญครับบ้านแพ้วกระทุ่มแบนนะครับ ไอ้บ้านแพ้วสมุทรสาคร ดูช่อใหญ่ๆครับ อ้าวร่วงแล้วหรือว่าเขาแก่แล้วเขาเปลี่ยนสีไปแล้ว
เก็บมุมรอบๆดิ
เอาน้ำมากินหน่อย
หวานเกิน
ถือหันไปทางนู้น
ยืนตรงนี้
เดี๋ยวถ่าย
เดินไปทำไมขนาดนั้นนะ เมื่อก่อนต้นเขาเตี้ยมากเลยลูกดก มันไม่ค่อยดก คนก็มาเรื่อยๆเนาะ
คนก็มาเรื่อยๆวันนี้วันหยุดเนาะ
ไม่ได้ไปไหนก็มาเที่ยวได้ เนี่ยลูกก็หวานมากแล้วเนี่ยแตก
มันน่าจะสุกมากแล้วมันร่วงแล้วเริ่มร่วงแล้วเขาแก่มากครับ
เนี่ยเมื่อก่อนลูกเขาอยู่ตรงเนี้ย 2 3
สวยมากต้นนี้
ขึ้นไปนั่งไปถ่ายรูป
แต่เหมือนต้นเขาสูงมากตอนนี้ อันนี้ช่อนี้สวยมากครับ
มาขึ้นไป ต้องมา ขึ้นไปนั่งดิ ไม่ขึ้นไปนั่งก่อนแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวมันคว่ำ
ไม่ความ
มัน คว่ำ น่าจะคว่ำ มันไม่แน่น
ทำไมเขาไม่ปักเนียนมีลูกใหญ่มากเลย
เนี่ยต้นนี้สวยมากเลย เดี๋ยวนะ หวานมากเลย
ไม่กล้ากินหวาน
ดูต้นเนี้ยสวยมากเลย ดูช่อใหญ่มากครับ
ใครอยากชิมหวาน
น้ำอินทผลัมนี่แบบ หวานมากครับ ดูดิช่อนี้ ช่อใหญ่มากอะ
เขาผสมน้ำตาลป่ะ เนาะ
ลูกเล็กเนาะเมื่อ 3 ปี